เอ้ย ปลาส้ม
ครับ ที่มีขับลมแก้ท้องอืด มีสมานแผล มีรักษาอักเสบนะครับ ให้พี่น้องลองต้มกินทุกวันเลยครับ
สินค้าการเกษตรค่ะ หลายขนาดเลยพี่น้อง
เชิญเลยครับ ลองใช้ ลองรักษาดูครับ
พระใหญ่วัดหัวเวียง
ซื้ออย่างอื่นหมดมากกว่านี้ครับ แต่เสียหายมากกว่านี้
ไปเบิ่งอาหารการกินข้างในกันค่ะ ปลาปาก ไข่มดแดงแมงแคงพี่น้อง กล่องละ 40 บาท
ก็บอกเกียรติแห่งนี่ ชื่อปลาเกียรติแห่งก็ได้นะ
กล้วย
ล่อแร่ ล่อแร่
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมพี่น้อง มื้อนี้คนหลายขนาดเลยค่ะ
240 บาท
สินค้าการเกษตร มาจากทางฝั่งลาว ปลาเพาะ ปลาเนื้ออ่อนพี่น้องร้านนี้
ร้อนมาก
คนหลายขนาดเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอาหารกินข้างในกันค่ะพี่น้อง กิโล เห็ด เห็ดหยังนะเอื้อย โอ้ กล่องจักบาท
50 บาท
โอ้ เห็ดปวกกล่องละ 50 โอ้ หน่อไม้ไข่มดแดง นางจักจั่น แมงแคง ลูกต่อร้านนี้ แบบเป็นกิโลก็มีขาย
ต่อ 300 ต่อ 300 กิโลนึงแม่นบ่ เป็นกิโลเนาะ
ถูกอันน้อยอันใหญ่ก็มี
ได้หามันนี่ยังขมคัก
จิหล่อเป็นๆ จักบาทนะเอื้อย โอ้ 100 โต 130
เอา เด้ เท่เพิ่นไม่เพิ่นเลือกเองบ่
อะไร
เท่เพิ่นเอาเท่เอา เท่ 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 กำลังมาฮอด โอ้ย กำลังลงมาจากเรือ กำลังมาจากเรือ เอา พี่น้องเลือกเอา
เอ้ย หอยหอม
ว่ามันเอา
สดๆ
มีผู้ขาย
โอ้ ขายจังได๋น่ะหอยน่ะ
เอาเลย เอาพี่น้องเลย เอา 140 บาท
โอ้ 140 ไข่มดแดงก็มีขาย
ความมั่นใจ เข้ามาเลยครับ มาพูดมาคุยมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะครับ ที่นี่ตรงนี้แวะกันเข้ามาเลยครับ เราจำหน่ายขายมีดขายพร้า ขายจอบ ขายเสียม ขายขวาน
ไข่มดแดงงามๆ กล่องจักบาทนะแม่ โอ้ กล่องละ 20 สามกล่อง 50
อยากจะซ่อมมีดซ่อมพร้า ซ่อมขวานก็ติดต่อที่นี่เลยครับ
ฮ้อนเลยเด้อ ฮ้อนเลยเด้อ
งานตีเหล็กมาบริการรับใช้ทันทีครับ ผลิตภัณฑ์สินค้าของเรา บริการที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะ สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้ก็พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ คนหลายขนาดเลยค่ะ ไปเบิ่งของกินกัน
จังหวัดนครพนม ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
หอยขม อันนี้ปลาค่อ แช่เรียบร้อย กล่องจักบาทปลาน่ะ โอ้ กล่องละ 20 จิหล่อ แบบเป็นๆ ก็มีเลยพี่น้อง นี่นับเป็นโตเลย ไข่ลูกก็มีขายพี่น้อง นึ่งกันใหม่ๆ เลย ไข่ลูกไข่โต ปูนา ปลาข่อใหญ่ ขายจังได๋นี่น่ะ ปลาข่อ
150 จ้ะ โล 7 ขีด ปลา
โอ้ 150 โล 7 ขีด
โลละ 100 ปลาโด ได้
<laughs>
อ่อนละยายโลนึง
ตลาด ตลาดขายเนี่ย
ใช่บ่ทันแหละ 3 โล
ตลาดไหมครับ เนื้อครับ เนื้อหลาย ต้องไปลกขนลกของยากที่ยังเนี่ย คั่วให้เรียบร้อย
ของขายหลายคือเก่าค่ะพี่น้อง ลูกต่อ แมงแคง น่องงัวพี่น้อง ร้านนี้ แกะสดๆ เลย บรรยากาศตอนเช้า คนหลายขนาดนะคะมื้อนี้
ไปเลยนะ
แมงแคง เห็ดบดพี่น้อง ตัวละ 50 บาท หอยเชอรี่ ปลา
ตัวแม่บ่ซัน
พอแล้ว
210
เห็ดบด ไข่มดแดง
ยามมันอยากได้หอยครับ ขึ้นเครื่องมาเอาเมือบ่ได้แล้วเนาะ ต้มไก่ดิ ต้มไก่จักว่า เออ ต้มไก่นะ
โอ้ย หอยขม หอยขม หอยเชอรี่ เต็มเลยพี่น้อง แบบที่แกะแล้วก็มี
หมวกเขาบ่ใส่เนาะมื้อนี้เนาะ คักๆๆ มื้อนี้หกกว่าหมู่ก็บ่ได้ใส่หมวก บ่ ลืมบอกละกบยังบ่ได้ติดสั่งหลัง
กบนา เป็นๆ เลย มันโต ผักกูดก็มี
ซื้ออะไร เออ เดี๋ยวค่อย
ปลาโลด กบก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อย น้อง
เอาไหมจ๊ะ น้องวัว
ฝากใส่
แมง แคง ปูนาสดๆ เลยค่ะ เลือกกันสดๆ เลย โลละ 25 บาท หน่อไม้แกะสดๆ เลย
หน่อไม้สดๆ เลยจ้า
จานจักบาทนะหน่อไม้อะ
20 บาท
โอ้ 20 บาท
อันนี้จักบาทเนี่ย
แกะสดๆ เลยใหม่ๆ
หน่อไม้เด้อ จานละ 20 บาทเด้อ งามๆ เด้อ หน่อไม้ไร่จ้ะ
เห็ดบด ปู โลจักบาทละปูอะ โอ้ โล 40 ตัวใหญ่ๆ เห็ดจานละ 50 บาท กบนา
โอ้ย แค่ว่าหุ่นนี่นะ
คนหลายขนาดเลยค่ะมื้อนี้ หนังงัว กบ ปลานิล ปลานิล ปลาเพาะ ยังเป็นอยู่เลยค่ะ ปลาเพาะ โลจักบาทนะแม่ โอ้ โลละ 100 ปลาตอง ปลาใน ปลาเพาะเหมือนกันร้านนี้
ได้ค่ะ
กบ ปลาแก้ว ปลายอน พี่น้องร้าน หำก็มีขายพี่น้อง ถุงละ 50 กับถุงละ 20 ปลารส ปลายอน ปลาเนื้ออ่อน
ทอนให้หนูหน่อย 900 70 เป็น 200 เนาะ ทอน 800 ก็ได้อะ ใจดีแล้ว 700 ก็ได้
ปลาตอง ติบข้าวงามๆ พี่น้อง
อันนี้เจ้าของแล้ว อันนั้นอันเป็นติ๊บข้าวขาอยู่บ่
ตะกร้า
บ่ ติ๊บข้าวแบบนี้แม่ 70 บาท
ใบใหญ่
อันนี้มันเท่าไหร่คะ
คือ 110 เขายัง
นี่ก็ยังหน้ามันใหญ่เลยนะ ขายตามเขาซื้อได้นะว่าซั่นซะ
นั่นแหละ ต่อมาเจ้านี้
42 ขายไม่แพงค่ะ